พยายามจะเคลียร์ออกไปให้ได้ครับตรงนี้และการป้อมครับพยายามจะสวนครับแต่ว่าตัวของเฟิร์สวันกำลังจะเข้ามาวางแต่ลี่ไนท์ครับยกเต่าเอ็กได้ก็จริงครับแต่ว่า
การป้อมครับ ล้างครับ
wave creep ต่อไปมันยังไม่มาเดรกมอนเตอร์ยังโจมตีสิ่งก่อสร้างอยู่ครับและเฟิร์สวันครับโอ้โหเข้าไปหามากกี้ครับพร้อมกับโอเวอร์ไฟครับในขณะที่เต่าเอ็กครับไปรับ
เต่ายังเจ็บมาก
damage ของมังกรและ creep wave ต่อไปกำลังจะเข้ามาและกำลังจะเสียบ้านด้านในครับเบคอนไทม์โอ้และดูครับตัวเต่าเอ็กครับเลือกที่จะถอยกลับทันทีครับหลังจากที่ถอยกลับเสร็จปุ๊บแล้วเกตเปิดเข้าไปกลางวงแล้วไป
เวเลส วันวันมา โอ้ยข้างหลัง
burst damage ใส่ดีเฟนนั้นเกือบจะได้และไปคุณนายบิดครับหมูหวานครับเก็บตัวของนูนูมาและยิงตามใส่นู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 กดแซลลี่ไนท์โอ้แล้วว่าหมูหวานครับไปดวลกับนูและชนะได้ครับแต่ว่ามาร์กี้รับอยู่สี่คิมพยายามจะออกไปช่วยยิงครับเกตเติร์ดมาตรงนี้ครับแต่ว่าโดน
ดีฟ็อกไม่ตาย เอา หมูหวาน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  โอ้ my god แกสัตว์มา
stun จากดีฟ็อกเอ็นสำหรับจานคิมหมูหวานเข้ามาแล้วแต่ว่าเสียคุณนายบิดแล้วแต่ว่าสองยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิงครับคิมเตเตอยู่ขวาหมูหวานอยู่ล่างครับคิมโดนเลงครับแต่ว่าคิมยิงสวนแต่ว่าติดดีฟ็อกที่กดคิมกดเคี้ยวและคิมกลับมายิงและเหลือเพียงแค่โอเวอร์ไฟคนเดียวครับซึ่งเกตเติร์ดกลับมาใช้
หมูหวานมา หมูมาที่ โอ้ อายาอายา เฮ้ยเอลซูเอลซูมา เฮ้ยเฮ้ย ดูดเลือด เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
ulti ครับแล้วหมูหวานไปไล่ตัวของเคสเอและกลายเป็นชนะไฟห้น้าบ้านของตัวเองครับเบคอนไทม์
โอ เฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ย
และเปิดวันเลือดเหลืออยู่น้อยมากจานคิมเอาแล้วเลงแล้วเลงแล้วเลงแล้วหมอบหมอบไหมแต่ว่าขวาล่าง
เฮ้ย ไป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 ไหม หมอบไหม